อยู่กับช่อง Krittin Roblox กันนะครับ วันนี้จะมารีวิว ผลโมจิกันนะครับ ตื่นและไม่ตื่นนะครับ skill แรกของผลโมจินะครับ ก็จะเป็นไฟโด skill Z นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ skill Z ทำ damage ได้ แป๊บนึงนะครับ skill ไฟโดหรือ skill Z ทำ damage ได้ 3,202นะครับ ส่วน skill X นะครับ หรือ skill Sticky โด ก็จะทำ damage ได้ 3,730 นะครับ อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ส่วน skill C นะครับ ต้องใช้มัด หรือความชำนาญ 200 นะครับ ครับโด ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับทำ damage ได้ 4,069 นะครับ ส่วน skill V หรือใช้ม้า 300 ครับ skill V เลส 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 ตะเลสโดบา ลาส ส่วน skill สุดท้ายนะครับ โรเลอร์โดนัท ใช้ความชำนาญ 50 หรือ skill F ผลไม่ตื่นก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ มาลองเปิดฮาคิด้วย 3,222 ครับ เหมือนเดิมเลย ส่วน skill นี้ 3,730 ไม่รู้นะครับ ไป ย้อนดูเอง ส่วน skill ครับโด ก็ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกที ได้ประมาณ เมื่อตะกี้นะครับ เดี๋ยวนั้นก็ดูเอาเอง ผลไม่ตื่นก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้เป็นผลตื่นก่อน อันนี้ผม ไปทำให้ผลมันตื่นนะครับ ส่วนผลโมจิตื่น ตีธรรมดาได้แล้วนะครับ ในการ ก็จะมี3รูปแบบนะครับ รูปแบบแรก กดด้านซ้ายขวา รูปแบบอันสุดท้ายก็จะตีคู่ มาครับ ลอง skill แรกกันนะครับ Missile Jab แป๊บนึงครับ โหลด skill ก่อน 3,544 ครับ damage skill X ครับ เพสทีลิฟเวอร์ มั้งเลยครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ ช่วยบอกกันหน่อยนะครับ ก็จะเป็น โมจิ เสาขนาดยักษ์นะครับ พุ่งขึ้นมาจากใต้ดิน แล้วก็ กดได้หมดนะครับ ว่าจะเอาไป บึ้มที่ไหน ส่วน skill C นะครับ ก็จะเป็น Piercing Clothesline ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ทำ damage ได้ 3,052 นะครับ ส่วน skill Dolphin Fill Salad ก็จะ เป็น skill V skill สุดท้ายของผลโมจิ ได้สักประมาณ 3,391 ส่วน skill Scorching Donut ก็จะทำ damage ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีหนาม ทำ damage ได้เยอะนะครับ 3,052 นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ว่าทุกคนมีผลโมจิหรือไม่ บ๊ายบาย